ทำบุญถวายสังฆทานไปตักดิน
ลูกชายยังไม่ตื่นเลยนะ
จะได้แผ่เมต
แล้วใครจะเป็นคนให้ล่ะเออแล้ว เอฟ ซี คนไหนจะเป็นคนให้
ตาเจ้ากรรมนายเวร
ถึงสองทุ่ม
บรรพบุรุษ
ให้สิบนาทีป๊าด พี่จินตนาถ้าสิบนาทีหนูแต่งหน้าเสร็จพี่จินตนาจะให้อะไรอ่ะ มันต้องมี donate จากทุกคนก่อนเด็กทุกคนต้องเอ่ยมาก่อนว่า พี่ให้เท่านี้พี่ให้เท่านี้พี่ให้เท่านี้และพี่ต้องให้จริง
เพราะว่า
ไอหานี่เขามาอีกแล้วเนี่ยขอดมจักรแล้เนี่ย
อาเชิญจ้า
ไอสุวัสด์เนี่ย
นะจะแตกแหลกกระตังติดต่อคณะ
ขอดมจักรแล้เนี่ย
เลยนะสาวธนาคารธกสคนสวยช่วยแตกแหลกกระตังให้หน่อย
<laughs> แต่งหน้า
เอ้วันนางฟ้านางสวัสดิ์
เนี่ย แล้วก็เพิ่งจะโกนมาด้วย
ช่วยกันจำหน่าย
ไม่บอกล่ะไม่ไม่มาขอตั้งแต่ตอนที่ยังไม่โกนขนนี่เพิ่งจะโกนขนไปด้วยเวรแท้ๆ
สาวทองใบ นะวันนี้ก็เออ
เออว่ะ
ลูกสาวทองใบนะวันนี้มาจำหน่าย
ฮะ
ดอกไม้ทุเรียนนะจ๊ะโยมนะใครยังไม่ได้พาลูกพาหลานมาต่อสู้ไปทำทำบุญสามให้เมตตาคุณงามความดีบุญตรงนี้เป็นบุญติดพระป่าจ้ะนะ
แต่ละมือแต่ละเด
ด้วยช่วยกันติด
แบบนี้ก็ได้
ถวายเก้าบาทสิบบาทหลวงพ่อไม่ว่าลูกเอาวันนี้ใครยังไม่ได้ติดพระป่าโยมนะ
ขำ
นี่แหละบุญพระป่านะเป็นบุญที่น้องนำเป็นบุญที่โยมทำจับไม้จับมือจ้ะ จะขอถวายสีเลย
ใช่ใคร
จะด้วย
โอ้เขาเล่นกันเยอะอยู่นะเรื่องนี้
อ้าวนี่ก็คล้ายๆกัน
นานๆจะมาเล่นทีให้พระเอกสวยๆได้ไหมล่ะให้พระเอกเป็นง่อยให้พระเอกพระเอกพระเอกนางเอกสวยๆ
ไม่รู้นะ เอาสาธุสาธุสุโขโมทนา
แม่รู้จักเขาเหรอ ถึงขอแม่ดมอ่ะ โอ้ยนี่ก็ไหลไปตามน้ำเนาะ ป๊าด หัวยังไม่เคยขอดมเลย หาหาถามเนาะสรรหาถาม
เอานี่มาให้เล่นดิน้ำมัน
นี้ก็มาตั้งจิตอธิษฐานไปตาม
ก้อนหนึ่ง
แต่ละมือแต่ละเดย์แต่ละคอมเมนต์
ดอกไม้ไปติดเอา
คืองึดแท้
หลวงพ่อ
แต่ละคอมเมนต์หัวจะปวด หัวจะปวดเสียงน้องโฟก็ลอยมา อยู่เหนื่อยเหรอหัวจะปวดอะแม่ ให้ปวดหัวก็ลูกกับผัวก็พอได้ไหม คุณจะไม่ปวดหัวก็คอมเมนต์ บุษบาตากลมวายพุ่มยาว ยี่สิบแปดไปหานะยี่สิบแปดไหน ยี่สิบแปดเดือนนี้เหรออ๋อราชบุรีนี่ ไม่ คือน้องโฟกไม่เล่นเลย อ้าวถึงเขาจะไม่เล่นนะแต่เขาก็นั่งจนจบฉากนั้นนะ เออเขาก็ออกไปทำหน้าที่เขาอะ ให้ออกก็ออกอะ เขาก็นั่งจนจบฉากนั้นนะมือจะมาหาว่าลูกไม่เล่นลิเกไม่ได้นะ เขาก็นั่งจนจบล่ะ เออจบฉากเขาก็เข้าอ่ะ จะมาว่าลูกฉันไม่เล่นลิเก เป็นมุก มันอันอาจจะเป็นมุกก็ได้เออให้อาเต่าแบบเออช่วยอาเต่า ให้อาเต่ามีทางเล่นนะเออ อาจจะเป็นมุกก็ได้ ไม่ชอบ ไม่เอาไม่ร้อง ไม่ร้องไม่จำ ไม่เล่นไม่เต้น ไม่เอา เข้าปะสเปรย์โดนปะ นี่พออุ้มขึ้นลงลิเกยังไม่ตื่นเลยเดี๋ยวก็ได้นอนบนลัง ตังเมื่อคืนสรุปไม่ได้รางวัลเลยหน้าเวทีไม่ได้รางวัลของเล่นก็ไม่ได้ เออไม่คิดว่าเขาจะอาจเขาอาจจะเตรียมมุกมาพร้อมมาเต่าก็ได้ เขานัดกันแล้วว่า เออ จะมาว่าลูกชายฉันไม่เล่นลิเกได้ยัง เขาก็นั่งอยู่ยันจบฉากอะฉากนั้นอะ feel แบบประมาณว่ามึงให้กูออกกูก็ออกอะไรประมาณนั้นอะ อยาก ให้กูออกกูก็ออกกูออก ไงก็เล่นตามนั้นนะ เด็กไม่โกหกอ่ะ เด็กเขารู้สึกไงเขาก็เล่นไปตามนั้นร้องก่อนได้ปะไม่ได้ไม่ร้อง จำได้ไหมไม่จำจำก่อนได้ไหมไม่จำของเล่นล่ะไม่เอา รางวัลไม่ชอบ สบายใจดีลูก โอเค เอ้าคนดูฮาน่ะ กะว่าจะให้เป็นโจ๊ก บล็อกใครอีกล่ะให้แม่บล็อกใครอีก ปกิจในตำนานนะ เสียงใครนะ ยัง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  ยอดมาแล้ว พี่ฮอนเนี่ยเรา เออ พ่อพ่อพ่อมานี่มาอ่านคอมเมนต์นี่ นี่นี่ นี่ผัวหนูค่ะนี่ผัวหนู นี่ผัวหนูนะ เขาบอกว่าเขาบอกว่าขอดมจักรแลหนูหน่อย ขอดมจักรแลหน่อย ดมผัวดมของผัวหนูแทนได้ไหม